Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Morocco, Omar El Our.
มวยอันตรายครับเจ้าจิ้งจอกสเลทรายจากโมร็อกโกโอมาเอลอัว มวยนักมวยคนนี้นี่โอ้โหต่อยมาแล้วครับหลากหลายรูปแบบทั้งมวยไทยคิก boxing แล้วก็
ชกวัย สามสิบเอ็ดปีครับ
เอ็ม เอ็มเอ่อแล้วก็มวยสากลครับ
จากโมร็อกโก เอลมาเอลอู
โอมาเอลอัวสครับและที่สำคัญนี่เคยขึ้นชั้นไปเจอระดับพี่แสนชัยมาแล้วครับ
มุมน้ำเงินขึ้นเวทีเรียบร้อยครับ จะชนะผ่านเข้าสู่รอบชิงแชมป์สายหรือเปล่ามุมแดงจะเป็นผู้ให้คำตอบนะครับนักชกจากจังหวัดหนองคายประเทศไทย Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from หนองคาย Thailand หนองคายเล็กด็อกเตอร์น็อตมวยไทย
นักชกจากจังหวัดหนองคายครับริมฝั่งโขงครับ นี่คือหนองคายเล็กด็อกเตอร์น็อตมวยไทย
นักชกวัย ยี่สิบห้า ปีครับ
นี่วัยเบญจเพสด้วยครับยี่สิบห้าปีครับวันนี้ก็โอ้โหถือว่ามาเจอกระดูกชิ้นโตนะครับโอมาเอลอัวส
หนองคายเล็ก ด็อกเตอร์น็อตมวยไทย from Thailand
ยี่สิบห้ากับสามสิบเอ็ดครับต่างกันอยู่หกปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามโอมาเอลอัวสูงกว่าเล็กน้อยครับ อ่ะประสบการณ์เนี่ยโอมาเอลอัวเนี่ยระดับเคี้ยวลากดินเลยครับ ไม่ง่ายแน่ครับสำหรับหนองคายเล็ก
เดินเข้าหาเลยครับหนองคายเล็กไม่มีกลัวอยู่แล้ว โอ้แข้งขวาออกดีครับโอมา เก๋าแล้วครับ เจอระดับแสนชัยมาแล้วเนี่ยโอ้โหคุยได้เลยครับ เรื่องผลนี่ไม่ต้องถามนะครับสู้พี่ชัยไม่ได้แน่แต่ว่า แต่ก็โอ้โห
ยกระดับอะครับ
ยกระดับตัวเองขึ้นมาเลยครับ
ก็โอ้ยเนี่ยครับดูหนองคายเล็กเตะก้านคอนี้ไม่มีสะเทือนเลยครับโอมา
โอ้โหหมัดขวา
โอมาบอกผ่านพี่แสนชัยมานี่ประสบการณ์นี่ เพียบครับ ดูจังหวะการโยกครับ หนองอ่ะสับพับนอกครับหนองคายเล็ก
ต่อยกับแสนชัยก็ถือว่าได้วิชามาแล้วครับ ได้วิชาได้ประสบการณ์
ก็นักมวยครับความพ่ายแพ้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งการเรียนรู้ครับ ไม่ได้แพ้แล้วไม่ได้จบเส้นทางครับ
โอ้โหหมัดหนึ่งสองครับหนองคายแล้วโอ้ยฮุกซ้ายไม่โดน
โอ้ต้องระวังครับโอมาเออัวนี่ก็เคยต่อยมวยสากลด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่กำปั้นนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ โอ
อุ้ยฟันศอก้ไม่ถึงครับอืม
ยไม่ถึงครับอื ม โอ้ โอ้โหกล้าออกซะด้วยครับหนองคายเล็กครับ อ่ะโอมาโกงตี โกงตี โอ้หนองคายเล็กจะไปปล่อยให้เขาตีแบบนั้นไม่ได้ครับ
โอ้ใครบอกนะมวยต่างชาติตีไม่เป็นครับมาดูโอมาเอลอัวเลยครับ
โอ้โหแกโกงสวยซะด้วยครับ
ขวายังไม่ถึงนะครับหนองคายเล็กครับแข้งซ้ายไปก็ยังปลายปลายแข้ง
โอ
โอ้โห้
ยทิ้งทั้งไหล่เลยครับ
โอ้ลมนี่หัวทิ่มเลยครับ ลงมาโอ้ป้ายหน้าขวางเป็นไงปักศอกเข้าไปอีก
โอ้โหเนี่ยครับไปต่อยกับพี่แสนชัยมาเก่งขึ้นเยอะเลยครับโอมา โอ้การยืนมวยนี่ดูแข็งแรงมากครับ
โอ้ฮุกซ้ายไม่ถึงครับ
โอ้ยโดนซ้ายของโอมา
ผู้จะต่อยสวนว่าหมัดของหนองคายเล็กนี่ไม่ถึงนะครับ
โอ้ยซ้ายยังติดการ์ดครับหนองคายเล็ก
ขวาก็ยังไม่ถึงครับ โอ้โหโอไบอัวนี่เงื้อมาแต่ละทีนี่เสียวจริงๆ ไต่ซ้ายดีครับหนองคายเล็กครับโอ้โหแต่ว่ากลัวซะที่ไหนครับโอไบอัวครับเดินปั๊ม
โอ้ยขวาครับ โอ้ยแม่
เอาลื่นลื่นลื่น
<laughs> เสียหลักไปเองครับ อืม หมดยกแรกครับ โอ้ถือว่าแลกอาวุธกันสนุกเลยครับนี่ครับหนองคายเล็กครับส่วนนี่โอมาเอลอัวครับ อ่ะดูภาพช้าครับนี่ครับโดนขวาไปก่อน
แม่ก็มีเซเล็กน้อยนะครับหนองคายเล็กนี่ฟันศอกไม่ถึงนะครับ ฮุกซ้ายก็ไม่โดน โอ้นี่โดนฮุกซ้ายครับหมัดหน้าของโอมาแล้วจากนั้นก็ตามเข้าไปซ้ำทันทีครับ
อ่ะยกที่สองครับ
แล้วดูเหมือนว่าหนองคายเล็กนี่ไม่กลัวซะด้วยนะครับ แต่ก็ดีนะครับแบบนี้ต้องเปิดตัวสู้เลยครับ
น่าจะเปิดหน้าแรกกันสนุกแล้วครับยกนี้ครับ หนองคายเล็กจิ้มซ้ายแล้วก็วนครับ จังหวะอยู่โอ้โหเจอแข้งขวาโอมาอะเตะตัดล่างครับสวยครับจังหวะนี้
อืมไต่ซ้ายครับ
โอ้แข้งซ้ายหน้านี่ถือว่าใช้ได้แล้วครับหนองคายเล็ก
ต้องออกบ่อยๆออกเยอะๆครับการโอมาเอเดินเข้ามา เนี่ยพอ
อุ้ย
พอหยุดก็โดนเลย
ต้องระวังอย่าโอ้ยอันตรายครับหนองคายเล็กโอ
โอ้โห้
ย
หัวทิ่ม
นั่นแหละครับ ขวาเต็มๆครับ แม่ถามว่าดูเป็นไงบ้างครับลูกพี่โอ้โหวอตลุก
โอ้โหก็ที่ไม่ลุกเลยคือหนองคายเล็กเลยครับตอนนี้ยังนอนอยู่เลยครับ
โอ้โห โอ้โหไป แม่พลาดนิดเดียวหนองคายเล็กครับ
แม่ก็ถือว่ากำลังจะยกระดับกำลังจะเปิดเกมเลยครับหนองคายเล็กไปดูภาพช้าครับ นี่หมุนออกมาแล้วกาด
อ๋อ
กาดหล่นนะครับ
นี่ครับกาจะบวกด้วยซ้ายเหมือนกันนะครับหนองคายเล็กครับ โอ้กลายเป็นเข้าโฟกัสเอลโอมาเลยครับ
โอ้โหโดนขวาเต็มๆลูกนี้ แหมมันถูกที่ถูกจังหวะถูกเวลาเข้าโฟกัสเต็มๆด้วยนะครับ
ไม่ครบ สาม ยกแต่อย่างใด เพราะว่าวันนี้ผู้ชนะครับ The winner by T K O goes to Blue Corner.
แล้วก็เป็นหนุ่มโมร็อกโกครับโอมาเอลส์อัวครับโอ้โหโชว์พลังกำปั้นครับเด็ดขาดครับชนะน็อกไปในยกที่สองครับ